สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบ9นะวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับ สำหรับ Bitcoin ในวันนี้นะครับ ก็ตลาดแดงๆนิดหน่อยนะครับ ก็มาจาก น่าจะมาจากข่าวนะครับ มันไม่ใช่ข่าวหรอก มันเป็นการเคลื่อนย้ายกระเป๋า แล้วก็ตลาดอาจจะ panic ไปเองนะครับ อาจจะ panic ไปว่าเนี่ยตลาดกำลังจะเทหรือเปล่านะครับ ข่าวอะไรนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ ก่อนจะวิเคราะห์กราฟนะครับ ก็จะเป็นของการแจ้งเตือนของ วาฬนะครับ ในการเคลื่อนย้ายกระเป๋านะครับ เดี๋ยวผม คลิกเข้ามาใหม่เผื่อมันมีอะไรอัปเดต นะครับ นี่นะครับ เป็นกระเป๋าเมื่อ ปี 2011 นะครับ คือ 2011 เนี่ยเป็นจุดที่เข้าซื้อแหละนะครับ ด้วยทุนประมาณ 33,900 ประมาณ 34,000 นะครับ ได้ 10,000 BTC เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไรไม่มีอะไรเคลื่อนไหว14 ปีละ อันนี้คือหมื่นแรกนะครับ ที่ผมเห็นมันแจ้งเตือนมา อันนี้หมื่นที่2นะ ทุนก็ประมาณ 34,000ในตัวเดียวกันหรือเปล่า ปี 2011 อ่ะนะ 20,000 แล้วนะครับ นี่ 30,000 นะครับ อันนี้ก็ทุน 34,000 เหมือนกันนะครับ ปี 2011 นะครับ หรือ 14 ปีที่แล้วนะ 30,000 แล้วนะ อันนี้ 40,000 แล้วนะครับนะหนึ่งวันเนี้ยผ่านมาแล้ว 40,000 นะครับ นะนี่ก็ทุน 34,000 นะครับ ปี 2011 นะครับ เลื่อนไปดูต่อนะครับ ไปไหนมีไหน อันนี้หมื่นที่5แล้วนะครับ อันนี้ทุน 7,792 ปี 2011 14 ปี คือปี 2011 นี่ทุนมันราคา bitcoin คงน้อยมากนะครับ 50,000 แล้วนะ 60,000 นะครับ 7,000 เหมือนกันเรท 7,000 เนี่ยซื้อได้ 10,000 นะครับ ไม่รู้ว่าเหรียญเท่าไหร่ลองไปหากันดูนะครับ นะซื้อได้ 10,000 BTC นะครับ สรุปแล้ววันนี้มีกระเป๋า 14 ปีที่แล้วนะครับนะขยับไว้ขยับ BTC ประมาณ 60,000 กว่าเหรียญนะครับ ด้วยทุนรวมๆแล้วประมาณไม่เกิน 200,000 นะครับ แต่กำไร 6,000 ล้าน 6,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ตลาดมันเลยกลัวหรือเปล่าว่ามันจะเอามาเทขายหรือเปล่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ นะก็เลยมีการย่อลงมานะใช้คำว่าย่อได้ไหม นะครับ เพราะว่ามันก็ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็น เขาเรียกว่ายังไง pullback นะครับ เป็นจุดที่มีการเด้งกลับมาแล้วเดี๋ยวอาจจะเด้งขึ้นต่อนะครับนะถ้าดูจากภาพรวมต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูในเรื่อง pullback ในคลื่น3นะในคลื่น3คลื่น3ที่ลง4นะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นคลื่น5แรงๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็คล้ายๆกันกับปัจจุบันนี้แหละ นะครับนะก็คือจุดนี้นั่นเองนะในปี 2024 นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันทะลุ นะครับ มันทะลุจุดเนี้ยนะครับ ที่มองว่าบางครั้งก็คล้าย bull flag อย่างเงี้ย หรือ breakout ขึ้นไปแล้วก็มีการกลับมา pull back แล้วก็หลุดเส้นเทรนลงมา แล้วก็กลับขึ้นแบบเหนือเหนือเลยนะครับ นี่ก็คือน่าจะเป็นคลื่นที่ 3 หรือคลื่นที่ 5 ใน3 ใน 5 นะครับ หรือใน 3 ใหญ่อย่างเงี้ย มันก็จะชี้ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ อาการตอนนี้ก็คล้ายกันนะครับ คือมีการหลุดเข้ามานะ แล้วเดี๋ยวรอดูว่าหลุดเข้ามามันจะหลุดฐานไหนนะครับ ต้องดูว่า pullback เนี่ยมันเป็นแนวอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ทีนี้มาวิเคราะห์ในเรื่องของ ฐานใหญ่ก่อนแล้วกันนะ มันก็ค่อนข้างจะซ้อนกันมาหลายฐานเหลือเกินนะ เอาฐานใหญ่ตรงนี้ก่อนนะครับ วิเคราะห์ก็คือฐานนี้จะเป็นฐาน sideway นะครับ วันนี้กลับมาในฐาน Fibo มาตรฐานเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่มาตรฐานใครมาตรฐานผมนะ เพราะว่าผมไม่ได้วัด Fibo แบบเดิมนะครับก็ใช้ฐานที่ผมเคยใช้อยู่ ทุกทุกครั้งแหละ แค่ไม่เอาออกมาใช้นะครับ นะ170,000ถึง64,000เป็นฐาน sideway นะครับนะเราจะเห็นว่าจุดนี้เวลาเข้ามาเนี่ยนะครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ เวลาที่มันไต่มาจากข้างล่างนะครับ นะการขึ้นแล้วไม่ลงต่ออย่างเงี้ยนะครับ เท่ากับว่ามันจะขึ้นไปสุดตรงนี้ก่อน แล้วถึงจะจบรอบกันลงมานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังรอลุ้นบนได้อยู่เหมือนเดิมนะ แต่แค่ว่าเราจะจับไม้ให้มันอยู่หมัดได้หรือเปล่านะครับ ในฐานนี้นะ ระหว่างตอนนี้นะครับมันปิดระดับสัปดาห์เนี่ยเกิน 178,112 แล้ววันนี้มีอะไรที่ทำให้มันลงมา test ทดสอบฐานตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็ต้องไปดูวันพรุ่งนี้แหละนะครับว่า ระดับการปิดวันเนี่ย มันจะอยู่สูงกว่า 178,112 ไหมนะครับ เพราะว่าในระดับสัปดาห์ ระดับเดือนเนี่ยเขาปิดกันได้ไง ปิดนอกฐานนี้ได้ นะครับ นอกฐาน sideway ได้ ก็คือนอกฐานตรงนี้ก็จะเป็นฐาน bull run นะครับนะ ก็จะเป็นฐานที่ หลายๆคนหลายๆมุมมองเริ่ม short นะครับ เริ่ม short อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าฐาน sell ไม่มีนะครับ นอกจากมันจะปิดต่ำกว่า 170,000เนี่ย ก็จะเป็นสาย short อยู่ตรงนี้เยอะ เนี่ย นะครับ ถ้ามันปิดต่ำแต่นี่มันปิดสูงนะครับ มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปข้างบนก่อน นะครับนะ ทีนี้ พอมันปิดสูงเนี่ย ตอนนี้ วิเคราะห์ก็คือ ไม่ เขาเรียกว่ายังไง มันพูดยากเนาะนะครับ ก็ลุ้นแค่ไม่ให้หลุด 178,112นะแล้วกลับ 108,000 109,000ได้ เพื่อให้จบ pullback นะครับ ทีนี้เข้ามายังฐานเล็กๆนะ มันก็ไม่เล็กแหละนะครับหลังจากจบคลื่น4ใหญ่ นะครับเพื่อขึ้น5เนี่ย มันก็ต้องแรงอยู่แล้วคลื่น5เนี่ยผมมองไว้ 200,000 กว่า นะครับแต่ก็ต้องดูหน้างานด้วยมันจะไปแค่170,000 150,000หรือเปล่า นะครับก็ว่ากันไปนะแต่พอในคลื่น5เนี่ยนะครับมันจะมีคลื่นเล็กๆนะครับคือคลื่น1ลง2ตรงเนี้ยไอ้ลง2ตรงเนี้ยที่ 98,100 เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะจบไปแล้ว นะครับมันน่าจะจบไปแล้วแต่เราไป confirm ไม่ได้ นะจุดนี้ก็คือเหมือนยังมีอะไรค้างคาอยู่ใช่ไหมหนึ่งเลยนะครับ confirm ไม่ได้ก็คือ1มันไม่ทะลุขา B นี่นะครับยังไม่ทะลุ คือถ้าทะลุขา B เนี่ย confirm ได้ นิดนึงแหละนะ confirm ได้เนี่ยเพราะว่า A เนี่ยB เนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าขาที่1ใช่ไหม นะคลื่นที่1เนี่ย B อยู่ต่ำกว่านะแล้วก็ C เนี่ยอยู่ตรงนี้A อยู่ตรงนี้นะแล้ว C เนี่ยทำ low ทำ new low นะครับ พอ C ทำ new low เนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสแล้วว่า คลื่น2เนี่ย โอเคลึกสุดมันอยู่ตรงนี้ นะครับ คลื่น2ลึกสุดมันอยู่ตรงนี้นอกจากนะ ไอ้ตรงนี้มันจะไม่ใช่เลยถ้ามันหลุดลงมาแบบนี้ มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะซึ่งผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมามากขนาดนั้น นะครับผมก็เลยมองว่า ประมาณนี้แหละเพราะว่ารู้แค่นี้ไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลื่น2ผมก็จบตรงนี้นะในมุมมองของผมแหละนะครับพอคลื่น2จบตรงนี้เสร็จเนี่ยเอาแล้วมันขึ้นคลื่น3แรงที่สุดซึ่งคลื่น3เนี่ยตรงนี้นะหลังจากจบเนี่ยถ้าคนที่ได้ลองแถว 98,000 99,000 กันมาเนี่ย ใช้คำว่าจบได้แล้วก็มันแรงด้วยเพราะว่ามันจะขึ้นไปถึง 150,000 170,000 ใช่ไหม นะครับแต่ทีเนี้ยระหว่างทางที่ขึ้นคนตกรถมันก็มีคนไม่มีของมันก็มีใช่ไหมนะครับนะหรือว่าคนที่มาเข้ากลางทางมันก็มีนะครับไม่ใช่คนที่เข้าที่ 90,000 กว่าผมก็จึงเอามาวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กว่ามันจะไปถึง 170,000 เนี่ยมันก็ไม่หมูอย่างที่ผมบอกมันจะสลัดคนให้ตกรถก่อนแล้วมันขึ้น นะครับทีนี้ตอนนี้อยู่ในช่วงสลัดเพราะว่ามันยังไม่3เต็มตัว3เต็มตัวก็น่าจะรอ pullback ตรงนี้ใช่ไหมแล้วดีดขึ้นนะครับมันก็จะเหมือนกับในช่วงที่เนี่ย ที่วัดกันเมื่อกี้นะครับ เนี่ย pullback นะครับเนี่ยดีดคนตกรถเสร็จเนี่ย พุ่งขึ้นเลยนะครับพุ่งขึ้นแบบนี้เลยเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับเนาะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้เนี่ย ผมจะขยายเข้าไปนะผมคิดว่านะหลังจากมันจบคลื่น2ใหญ่ ในคลื่น5นะครับตอนนี้มันอยู่ในคลื่นที่กำลังจะขึ้นคลื่น3แล้วมันกำลังอยู่ในคลื่นย่อยๆใช่ไหม1 2 3 4 5ขึ้น1เล็กเงี้ย นะแล้วกำลังย่อ2เนี่ย A B C อาจจะอยู่แถวนี้เพราะว่าพอมันอยู่ในคลื่น3เนี่ยมันจะต้องชันๆแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม นะครับมันก็จะดูแบบ ไปเอาตัวอย่างในคลื่น5มานะคลื่น5ใน3ใหญ่เนี่ยใน3เนี่ยคลื่น5เนี่ย มันก็จะชันๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเราไม่รู้เลยอะไรอะไร1 2 3 4 5ใช่ไหมก็เอาที่มันพอดูได้ใช่ไหมมันชันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็น่าจะชันในอาการเดียวกันเผลอๆจะชันกว่าใช่ไหมเพราะมันอยู่ในคลื่น5นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะซูมเข้ามาเลยนะคือ ไม่ใช่ว่าผมอธิบายไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่า พยายามรวบรัดแล้วกันเนาะนะครับ นะหรือว่าใครที่ ไม่รู้ว่าคลื่นคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมนะครับแต่ว่าเรามองด้วยทิศทางที่ว่าไอ้ยาวๆนี่คือคลื่น3แน่นอนเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ pullback ของมันเนี่ยควรจะกลับไปเกิน 190,000 นะครับถึงจะมองว่าเนี่ยเริ่มมีโอกาสอีกแล้วนะครับโอกาสนั่นก็คือทะลุขา B ตรงนี้นะครับ 101,400 นะครับนะคือ B เดิมนะครับแล้วก็ B ใหม่ก็อยู่ใกล้ๆกันโอเคเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ถ้าเราจะ buy ได้ไหมอย่างเงี้ย buy ตรงนี้ได้ไหม 107,000 107,812 ในฐานใหญ่เนี่ยนะครับ มันก็ buy ได้นะครับ stop loss ไว้ที่ 107,500 อย่างนี้ก็ได้ นะครับนะเพราะมันหลุดเราก็ต้องรออยู่ดีนะหรือว่ารอความชัดเจน pullback เสร็จเนี่ยไม่ต้องดีดกลับเราจะเห็นว่าตัวอย่างข้างล่างเนี่ยมันดีดกลับแรงใช่ไหมเราก็ต้องมาดักในฐานนะครับผมก็จะหาฐานให้ดูนะครับว่าอย่างเช่นฐานเนี้ยนะครับ ฐานที่มันอยู่สูงกว่านะครับ มันอยู่สูงกว่าเดี๋ยวนะ ฐานนี้มันอันนี้เป็นฐาน retest นะ อันนี้เป็นฐานใหญ่ที่ ย่อมาจาก 190,000 กับ 170,000 นะครับเป็นฐานที่มัน breakout 107,812 แล้วก็พุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเราจะเห็น volume ตรงนี้นะพุ่งขึ้นมาเป็นเสาเลยใช่ไหมพุ่งปื๊ดขึ้นมาถึง 190,000 เลยใช่ไหมนะครับนี่ก็คือมันเบรกฐานได้นะครับพอมันเข้าฐานนี้มาเสร็จเนี่ยนะครับ ฐานที่1นะครับแรงซื้อมันจะอยู่ที่จุด3จุดนี้นะครับเวลาใช้ฟิโบฐานของผมนะ ก็คือ 1 1นะครับ 1 1 0 0 0 1 1 115,500 ไม่เกิดแรงซื้อนะเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วดีดกลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันดีดกลับมาเนี่ยต้องมาลุ้นมันอีก นะครับว่า มันจะไม่หลุด โอ้ยผมเป็นลบอะไร มันจะไม่หลุด 107,812 เราก็แค่สังเกตในคืนนี้ ตลาดอเมริกาปิดนะครับ ตลาดอเมริกาปิด หยุดยาว 2-3 วันแหละนะวันชาติใช่ไหมวันนี้นะครับ แล้วก็ภาพรวมเนี่ย เราก็ลุ้นให้ Bitcoin เนี่ย ขึ้นมาปิดสูงกว่า 107,812 เพื่อกลับตัวขึ้นไปเป็น pullback pullback จบ วิ่งกลับเนี่ย เราก็ต้องมารอดูอ่ะเอาให้ชัดเจนนะขึ้นสูงไม่เป็นไรนะขอได้ขึ้นใช่ไหมเพราะว่าจาก110,000เนี่ย500เนี่ยมันยังไปถึง120,000ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะดักตรงนี้อาจจะไม่ใครบอกว่า Bitcoin แพงก็หนีไปเอาคอยก็ได้นะครับนะแต่ต้องรอ Bitcoin เนี่ยเกิน 101,500 ค่อยเข้าก็ได้ นะครับ เพราะว่าถ้าจะไล่ 107,000เนี่ยเราก็ต้อง SL สู้นะครับ ข้างบนนี่ก็ SL สู้อยู่ดีแหละนะครับ ข้างบนนะ ครับ ทีนี้ ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็น 1 2 3 4 5 แล้วก็ย่อลง 2 ใช่ไหม นะครับคลื่นต่อไปเนี่ยมันน่าจะไม่รอให้แรงแล้ว เพราะว่าถ้ามันเป็น 2 ตรงนี้จบ มันไม่ลงไปต่ำกว่า170,000แล้วเนี่ย นะครับไอ้คลื่นตรงนี้มันต้องพุ่งแรงนะครับ ไม่ต้องพุ่งแรงแรงแบบ ชนิดที่ว่า อย่างเช่นคลื่น 1 2 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วตอนนี้กำลังชนอยู่นะชนอยู่แล้วก็เกิด pullback ฐานที่ 1 ฐานที่2เนี่ยกำลังชนอยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมันจบ 2 เสร็จนะ ดันทะลุเนี่ยมันทะลุทุกขานะครับ แล้วก็ sell ที่จะโดนล้างก็คือ sell หน้างานนะครับ ตั้งแต่ 101,000นะครับ 109,000อย่างเงี้ยก็จะโดนล้างแล้วเกิด short squeeze ขึ้นไปนะครับนะเกิดการล้างพอร์ตขึ้นไปแล้วก็อาจจะพุ่งขึ้นสูงนะครับ เหมือนนี่ ในจุดนี้นะครับ โซนนี้นะครับไม่ใช่ว่าในอดีตผมไม่เคย short กันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตำแหน่งที่มันควร short อยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าในเมื่อนะครับมันยังไม่ทะลุ เนี่ยเห็นไหมพอทะลุเสร็จกลับมาหลุดอีกเนี่ยตรงนี้ก็ยัง short กันอยู่แต่เกิด pullback กลับขึ้นไป ก็ต้องเปลี่ยนมุมมองต่อไปนะครับเนี่ยลากขึ้นไปถึงนู่นเลยอ่ะ108,000นะครับในช่วงที่มันอยู่ 70,000นะครับนะ70,000ขึ้นไป 108,000เลยนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ 59%นะครับ นะแล้วปัจจุบันตรงนี้ล่ะ ถ้ามันเล่นอีกรอบหนึ่งอ่ะเนี่ย 39% นะครับ มันก็ไม่ได้น้อยนะ น้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ อาจจะสูงกว่านั้นก็ได้ นะครับ อาจจะ150,000ไม่ใช่ อาจจะ170,000 180,000ก็ได้ นะครับ ใครจะไปรู้ถูกต้องไหม แต่ตอนนี้ลองปล่อยรอดูไปก่อนนะครับ หรือว่าอาจจะพิจารณาดูที่ ฐานใหญ่นะครับ แต่พอมาดูภาพรวมใหญ่ๆนะจุดที่ อาจจะมองว่าต้องรอดูอีกสักทีหนึ่งอาจจะยังไม่ใช่อย่างเงี้ย คือฐาน sideway มันอยู่นี่ใช่ไหมฐาน sideway ใหญ่เลยนะครับจุดที่มันไม่ควรมาหลุดนะครับผมต้องพูดไว้แหละนะครับเนี่ย ก็คือ 150,000 เพราะว่าตรงเนี้ย มัน retest ผ่าน คือมันลงมันหลุดมามันจะอาการแบบนี้เลยนะครับมันจะเข้ามายังฐานนี้นะครับนี่ มันจะหลุดมาแนวเนี้ยถ้าหลุด 65 62.5% ในคลื่น2นี่ก็เรียบร้อยเลยเนี่ย นะครับ 99,726 เนี่ยนะครับถ้าดูแบบระดับ day เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมาแค่ไส้แค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้มาแบบ ปิดนอกฐานได้เลยไม่ลงมาข้างล่างนี่แหละนะในคลื่น2ตรงเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ยังมีความเสี่ยงก็คืออย่าให้มันหลุด 150,000 ลงมาแล้วกันนะถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย2อาจจะไม่ใช่ตรงนี้นะ2อาจจะอยู่แถว 90,000 ก็ได้ นะครับ2อาจจะอยู่แถว 90,000 ก็ได้เพราะว่า1 2อย่างเงี้ยก็ได้ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง มองดูความเสี่ยงหลายๆมุมมองนะเพราะว่ามันไปเอาความชัดเจนจากตรงนี้ไม่ได้มากเท่าไหร่ นะครับนะ นี่คือฐานแรกนะส่วนฐานใหญ่ๆเดี๋ยวดูก่อน ฐานใหญ่ๆยังรักษาทรงดีนะครับ 97,000 ไม่หลุดให้เห็นนะครับแต่มันหลุด 120,000 มาแค่นั้นนะครับแต่ในระดับ 120,000 ถ้าเราดูแบบสัปดาห์นะ นี่นะครับ หลุดแล้วกลับขึ้นได้นะครับเนี่ย แต่ถ้าดูแบบเดือนไม่รู้ว่าเดือนเนี่ยมันชัดเจนกว่าไหม เดือนที่แล้วเนี่ยหลุด 120,000 มาจนถึง 98,000 นะแต่สุดท้ายหนีได้เนี่ย หนี 120,000 ได้แบบชัดเจนเลยขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่เลยนะครับนี่คือความแข็งแกร่งมันละนะครับชัดเจนในเรื่องของเดือนนะเดือนมันปิดได้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเขียวต่ออยู่แล้ว นะ การที่เราจะมองว่ามันลงลงลงมันอาจจะไม่ลงก็ได้นะครับ นะ อย่างที่บอกก็ที่มัน แดงลงมาเนี่ยนะครับแดงเกินคาดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอยู่ๆก็มีคนขนนะไม่รู้ขนอะไรมานะครับสำหรับ Bitcoin ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับเรามาลุ้นดีกว่าว่าเนี่ยถ้ามันกลับ 190,000 ได้เนี่ยเราต้องเตรียมตัวแล้วใช่ไหมนะเราต้องเตรียมตัวในเรื่องของการที่มันจบ pullback นะครับเนี่ย 190,100 อย่างเงี้ยนะเราเตรียมตัวได้แล้วเพราะว่าจุดทะลุมันอยู่ที่แค่ B นี่แหละ B คือจุดที่1 1 11,400 B ที่2 11,600 นะครับส่วนจุดที่3นะครับที่จะไปแบบ ไม่มีแนวต้านเลยก็คือ 101,000 2,000 นะครับ นะก็จะประมาณนี้นะ Bitcoin นะครับทีนี้ไปดูในเรื่องของ volume บ้างนะครับ แป๊บเดียวนะโดนล้างเกือบ200ล้านนะครับ short โดนนะ ทีนี้ดู สภาพคล่องทั้ง long ทั้ง short ก่อนแล้วกันนะครับ นะล้างล่างเสร็จละเดี๋ยวเหลือข้างบนนะครับเดี๋ยวดู24ชั่วโมง โอ้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างเรียบร้อยที่เหลือนี่ 101,900 นะครับตาม step นะ 101,900 แล้วก็ 101,900 อีกจุดหนึ่งจะเป็น 11,500 ถึง 11,700 นะครับ เนี่ย 11,000 นะ500 700 ก็ new high พอดีแหละนะครับ นะลุ้นๆกันนะใกล้ๆกันละ นะครับทีนี้ผมไปวิเคราะห์ Ethereum ตัวแล้วกันนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะวิเคราะห์ Ethereum หรือตัวไหน ถ้ามันพูดยากมันก็จะพูดยากนะครับ แต่ละตัวนะดีดกลับมาก็พอสมควรเหมือนกันบางตัว นะแต่บางตัวนี่ มีความชัดเจนก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ ตัวที่พุ่งแรงช่วงนี้ก็จะเป็นเนียนะครับ เนียแล้วก็เหรียญอะไรอะ เอแวนะครับ นะคือเอาคอยไม่ใช่ว่ามันไปทุกตัวมันไปเหมือนกันแต่บางตัวมันจะไปแรงบางตัวมันไปไม่แรงแล้วหมดแรงก็มีนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เรียกว่าเอาคอยปาร์ตี้นะครับ เอาคอยปาร์ตี้นะเราไม่รู้ว่าตัวไหนอยู่ตี้ไหนบ้างนะครับ นะขึ้นติ๊กเข้าตี้ผิดนะครับนะเข้าตี้ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูตัวที่น่าสนใจตัว Ethereum มันมี มันก็ไม่มีนะครับแล้วก็ตลาดปิดด้วยนี้แล้วคริปโตจะเงียบขนาดไหนเนี่ยนะครับฝรั่งปิด 2-3 วัน นะแล้วก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นหลังนะ เอาเป็น Ethereum นี่แหละนะครับ Ethereum นะครับ มา Ethereum นี่คงต้องดูกราฟใหญ่ก่อน ดูกราฟใหญ่แป๊บหนึ่ง Ethereum เนี่ย นะครับ อันนี้เป็นคลื่น4แล้วกันเนาะเรามองว่าเหลืออีกคลื่นเดียวที่มันจะจบรอบใหญ่ นะครับแล้วก็สรุปแบบสั้นๆเลยก็คือ สรุปแบบสั้นๆเลยก็คือ1 2 3 4 5เนี่ย คือคลื่น3ใหญ่เนี่ย มันสั้นกุดดุดเลยนะครับ นะไม่ไหวนะครับแล้วก็คลื่นที่4เนี่ย มันลงลึกกว่าคลื่น4เล็กนี่อีกนะครับแล้วผมมองว่าเนี่ยมันจะดันขึ้นได้แค่เนี่ยนะประมาณ 8,000 ถึง 9,000 นะอีเทเรียมในปีนี้นะครับ นะ70,000 แล้วนะ bitcoin ที่ขนมานะครับเพิ่มมาอีกหมื่นละหลังจากที่ผมวิเคราะห์เนี่ย นะผมดูในมือถือนะครับ มันขนมาอะไรเยอะแยะขนาดนั้นมัน ถ้ามันขายนะ 70,000 ในเรทนี้นะราคาน่าจะหลุดไปถึง 88,000 86,000 ได้ นะครับถ้ามันขายนะสมมตินะ ก็คือมันขายถ้ามันขายตอนนี้มันได้กำไรอยู่ประมาณ 7,000 ล้านนะครับ แต่ทุนแค่ 2-3 แสน นะครับ มันคงมีเหรียญเดียวแหละพวก BTC Ethereum อะไรพวกนี้แหละคนในอดีตเอามาขาย พูดถึงคลื่นที่4 IV นะครับแล้วก็คลื่น V นะคือคลื่น5ใหญ่มันก็จะมี1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5นะครับ ทีนี้พอมันเป็น1 2 3 4 5เนี่ยตอนนี้จบคลื่น2หรือยังนะครับไล่ดูเนาะเดี๋ยวขอลบเส้นก่อน ผมก็พยายามที่จะเอา e l e t Web มานะแล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่ฟังอยู่จะรู้เรื่องกันด้วยหรือเปล่าเพราะว่าขนาดคนเอามาคุยเนี่ยยังงูปลาปลายเลยนะครับนะแต่ว่าผมจะวางตามฐานฟิโบแหละนะครับแต่ว่าจุดไหนเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นแรงนะครับ ทีนี้นะครับคลื่น2เนี่ยนะครับมันลง A ขึ้น B ลง C เนี่ย C มันทำโลแล้วก็ทำขาอยู่ประมาณ5คลื่นนะครับมันก็น่าจะครบของมันแล้วนะพอมันครบปุ๊บเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยไอ้ช่วงที่เด้งเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นคลื่น3แรงๆใช่ไหมนะครับพอทีเนี้ยคลื่น3ก่อนมันจะแรงมันก็ต้องเป็นคลื่น1 2เล็กๆตรงนี้ก่อน แล้วค่อยขึ้น3ใช่ไหมแล้ว2เนี่ย มันจบหรือยังนะครับนะ2เล็กๆเนี่ย ผมว่าจะขยายเข้ามาดูว่าทรงมันจะประมาณไหน ผมไม่รู้ว่าผมวิเคราะห์จบมันจะทันหรือเปล่านะแต่ก็ว่ากันไปนะเพราะว่าอย่างเช่นแผนเนี่ยในห้อง Signal ผมก็ลงไว้ที่ 180,000นะครับเนาะ 180,000 185,000นะครับต้องรอกลับขึ้นนะครับเน้นเกี่ยวเบ็ดขึ้นนะครับ ก็ถ้าดูขึ้นเล็กๆนะครับนะดูขึ้นเล็กๆก่อนนะครับ มันอาจจะเป็น1 2ก่อนนะครับ นะ แล้วอันนี้อาจจะเป็น คลื่น3นะครับ3 4 5อย่างเงี้ย โอ้มันดูยากนะ Ethereum ตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวขอลดอีกนิดนึงนะครับ ผมอยากรู้ว่า2มันอยู่ไหนนะครับ มันอาจจะยังไม่จบคลื่น1เลยด้วยซ้ำนะครับ มันอาจจะอยู่สักประมาณอย่างเช่น1 2นะครับ นะ3แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น4เนี่ย นะครับตรงนี้อาจจะเป็น4นะ5เนี่ยยังไม่มาเลยด้วยซ้ำ5อาจจะอยู่แถวนี้นะครับนะ แล้วก็มันเป็นขึ้น1ถึง5ใน1แล้วก็ย่อมาอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้น3แรงๆ นะ ซึ่ง1เนี่ยขอให้มันเกิน 3,000 บวกแล้วกันเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันลงคลื่นอะไรมันอาจจะเป็นคลื่น4เล็กๆนะครับ อันนี้ขอให้มันเป็น4แล้วกันนะครับ4แล้วก็อาจจะเป็นการ ลง1อยู่นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดู ABC ตรงนี้ดีกว่านะครับ มันน่าจะเป็นทรงนี้แหละเพราะไล่คลื่นมาก็ ค่อนข้างจะเวียนหัวเลยนะครับ C นะครับเรารอ C แถวนี้นะครับอาจจะเป็นแถวเส้นตรงนี้นะเส้นป่าตรงนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ 2,491 หรือ 2,500 ต้นๆโดยเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้น C อาจจะจบแถวนี้แหละนะครับถ้า C จบแถวนี้เราก็วางฐานฟิโบไปเลยนะอันนี้จะใช้ฟิโบมาตรฐานก่อนนะครับไม่ใช่ฟิโบฐาน นะครับ ก็ retest โอเคนะได้อยู่นะ คลื่น4ก็ส่วนใหญ่จะ retest แถว62ถึง5นะครับลึกสุดก็ 37.5 นะครับแล้วก็ไม่หลุดก็ว่ากันนะแต่ว่า 2,500 นะ 2,400 นะครับทีนี้ถ้าจะกลับเนี่ยมองว่า 501 แล้วกันนะครับ ถ้าจะกลับแนวรับแรกก็จะเป็น 2517 นะครับแล้วลุ้นให้มันทะลุ 2551 ถ้าเกิดมันขึ้นมาแล้วไม่สามารถ ทะลุ 2551 ได้อาจจะเจอ new C นะครับก็คือ C ยังไม่จบนั่นเองอาจจะ ลง 1 2 3 4 5คือความจริงมัน 5 ขาจบแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะจบนะครับ ไปลบมันอีก คิดว่ามันน่าจะจบแบบนี้นะครับ 2,500 แล้วมันมีเส้น support อยู่ไงนะครับเป็นเส้น MA บวก volume นะครับแล้วตรงนี้ แล้วก็พวก BTC ก็ยังอยู่แถว 107,800 ก็น่าสนใจอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Ethereum นะครับน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ลุ้นให้จบแล้วกันนะครับ แล้วก็ 3 เนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันสั้น มันสั้นความยาวมันก็ได้ยืดถึง 2,800 2,800 ก็โอ้ชนตรงนี้พอดีนะครับ ชนขึ้นที่ 1 พอมันชนขึ้นที่ 1 เนี่ยนะครับ มันก็ ลุ้นนะครับที่จะทำคลื่น3เหมือนเป็นการยืนยันนะครับคล้ายๆ bitcoin นะครับ นะเหมือนเป็นการยืนยัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาที่ จุดโลแล้วกัน สรุปคลิปแล้วกันนะครับ BTC เนี่ยลุ้นไม่ให้หลุด 178,112 ส่วน Ethereum ลุ้นไม่ให้หลุด 2,500 นะครับ ถ้าหลุดแล้วกลับมาได้นะหรือว่า bitcoin กลับ 190,000 ได้ Ethereum กลับ 2,600 ได้นะครับ อันนี้มีโอกาสลุ้น นะครับขึ้น3แรงๆนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปวันนี้มีประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ อยากสนับสนุนนะครับ ไม่มีเวลาดูกราฟขี้เกียจฟังคลิปนะครับนะก็จะมีห้อง สนับสนุนของเพจอยู่นะครับเนาะก็สามารถสมัครเข้ามาได้ สามารถแอดไลน์เข้ามาที่ Line Fibo 99นะครับ ID FIBO 99นะครับนะก็สามารถแอดเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ในการสนับสนุน นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิเคราะห์หลังกราฟนะครับ ก็จะไปอัปเดตในเพจ Fibo 9นะครับ วันนี้ก็ภาพรวมมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ